สวัสดีจากครัวอลังการไม่ได้เจอกันมาตั้งนานแล้ววันนี้เราจะมาทำ ราดหน้าหมูหมัก ความจริงเป็นรวมมิตรเพราะมีกุ้งด้วยมีหมูด้วยเราหมักหมูไว้แล้วหมักหมูด้วยอะไรนะด้วยน้ำมันใช่ไหม
น้ำมันหอยพุทธศาสตร์
น้ำมันแล้วก็ซีอิ๊ว
น้ำมันพืช
แล้วอะไรนะไอ้
ซอส
ซอสปรุงรสซอสฝาเขียว
และน้ำมันด้วย
แล้วน้ำมันแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ ลืมนี่แหละ แล้วอะไรแล้วไข่ด้วยโอ้
ไข่ด้วยพุทธศาสตร์เสร็จแล้วก็ลงหม้อพุทธศาสตร์
อ่ะโอ้ย
เดี๋ยวหนูจะใส่แป้งเอาไปนะใส่ลงไปเลย
ใส่ผักลงไป
อ่า ใส่น้ำลงไปด้วย นั่น เอาคนกินทั้งตำบล
เต็มกระทะเลย
กินทั้งตำบล
โอ้ยตาย
หมูจะ
เดี๋ยวให้มันสลดก่อน มีคะน้ามีกะหล่ำปี มีนี่อะไร แม่ต้องคนเราต้องคน
คนตลอดเวลานะไปครับต้องคนตลอดเวลา
ต้องคนตลอดเวลาคน
คน
คน คน ยังไม่หนี ไหน
เดี๋ยวเหนียวเดี๋ยวเหนียว
หอยยังเอาใส่ลงไปอีก
ไหนดูซิแสงไปอีกนิดนึง
เดี๋ยวแบบคราวที่แล้วพุทธศาสตร์เหนียวมากเลย
อุ้ยเดี๋ยวเหนียวมากนะมันร้อนน่ะ
เออพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวก่อน
อ่ะแล้วพงถอยออกมาค่ะพอแล้วค่ะ
เดี๋ยว พอยัง
พอแล้วค่ะ อย่าเหนียวมากค่ะเดี๋ยวติดฟัน
คุณหมองโอไหมล่ะ
นั่น เอาอีกไหม
นิดนึง
อีกนิดนึง หมดหม้อหรือยังนะพง
พอแล้วพอแล้ว เหมือนเป็นแม่มดกำลัง
ปรุงยาปรุงยา
ทำปรุงยาปรุง
แล้วยังไงต่อนะพงเรา
potion ปรุง love
โอเค
ก็ยกหม้อ
ผัด
potion
ลง
เส้นผัดเส้นเอากระทะมา
แล้วตอนนี้ก็
โอเค
สุกแล้วเดือด
นี่ นะ
สุกแล้ว
นี่ราดหน้าหม้อเดียวเนี่ย
อุ่น
โอ้ย
เอาวาสนาให้
อ่ะเอาไปฟองอร่อยดี โอ้แม่กูแข่งขันมากเลย